นิยายวาย มึงอ่ะของกู บทที่ 1 กูเบื่อ กูเซ็ง ใครได้ยินกูบ้าง แม่งเอ้ยทำไมปิดเทอมมันน่าเบื่ออย่างนี้วะ เมื่อไหร่จะเปิดสักทีแม่ง คนเรานี่ก็แปลก พอโรงเรียนเปิด เสือกอยากนอนอยู่บ้าน แต่พอโรงเรียนแม่งปิด ให้จริงๆ เสือกเรียกร้องจะไปโรงเรียนให้ได้ อยู่บ้านแม่งก็น่าเบื่อ ได้ยินแต่เสียงแม่บ่น เกือบทุกวัน ก็กูไม่มีอะไรทำ ก็ต้องเล่นเกมดิ พอเล่นเกมแล้วก็ต้องตื่นสาย ถึงจะเป็นสเต็ปของมัน แต่ด้วยสภาพคือกูชอบปวดหัวบ่อยๆ แล้วเอาไปอ้อนแม่ แม่กูเลยบ่นมาซะยาวเป็นหางว่าวเลย ไอเชี่ยโลครับ ตอนนี้เพื่อนเวรของมึงทั้งหลายมาถล่มบ้านมึงแล้วนะครับ ลงมาสักทีเว้ย เสียงไอโรมผู้มีศักดิ์เป็นพี่ชายแท้ๆของกูเอง ไอโรมมันเรียนศิลปกรรมปี 2แล้ว ที่มหาลัยรัฐแห่งหนึ่ง มหาลัยที่พวกกูหลายคนใฝ่ฝันว่าจะต้องไปเรียนให้ได้ ถึงจะไม่ใช่อันดับหนึ่ง แต่กูชอบ แต่ต้องเข้าให้ได้ด้วย ไอโรมพี่ชายกูหล่อ เรียนเก่งด้วย เออ ลงมาแล้วเนี่ย กูเดินกระแทกเท้าลงมาด้านล่าง เพื่อมาหาไอ้พวกเวรทั้งหลาย บ้านที่ดูกว้างๆสะอาดๆน่าอยู่น่าอาศัย ในตอนเช้า แต่ในตอนนี้แม่งเอ้ย ทำไมขนมมันเยอะขนาดนี้วะ ที่สำคัญ นั่นขนมกูนะเว้ย ใครให้เอามากินวะเนี่ย ต้องเป็นแม่กูอีกแน่เลย แม่ ทำไมเอาขนมโรมาให้พวกนี้กินน่ะ กูแหกปากเรียกหาแม่ทันที เพราะนอกจากแม่แล้ว ไม่มีใครกล้าแตะขนมกูเป็นอันขาด ถ้าจะเป็นเอามาก เพื่อนมาบ้านไม่เอาขนมให้กิน แล้วจะให้กินอะไร แม่ชะโงกหัวออกมาด่ากูจากในครัว สงสัยกำลังทำกับข้าวให้พวกเคี้ยนี่กินแน่เลย ไอ้เคี้ยพวกนี้ก็เหลือเกิน มาบ้านกูทีไร เป็นต้องให้แม่กูทำกับข้าวให้แดกทุกครั้ง บ้านมึงไม่มีหรือไง ฮะ อย่างอื่นก็ได้ไหม แม่อะ กูทำเสียงขัดใจมากๆ แล้วเดินมาถีบเพื่อนเรียงตัว โทษฐานมาแดกขนมของโปรดกู มึงเนี่ยนะ กี่ขวบแล้ววะ หวงขนมไปได้ ไอพี่โรมันเดินมาตบหัวกู แล้วส่งโค้กมาให้กูดื่มแก้เซ็ง ก็ของกูอ่ะ มึงก็รู้ ไอ้พวกเคี้ยนี่ แดกเหมือนหาลง ดูดิ กูเริ่มงอแงทันที ดิ้นดิ้น แต่ไม่มีใครสนใจกูหรอก พอพวกมันชินกันหมดแล้ว กูเป็นแบบนี้ออกจะบ่อยไป ขี้หวงว่ะมึง นี่พวกกูเพื่อนมึงนะเว้ย เสียงไอ้จ้าเพื่อนสนิทในแก๊งกูพูด ไอ้เฮียจ้ามันเป็นผู้มีใบหน้าที่แบ๊วเกินผู้หญิง ทำให้เพื่อนๆผู้หญิงในห้องกูแม่งหมั่นไส้ไอ้จ้าเป็นแถบ โทษฐานหน้าตาดีเกิน จนผู้หญิงอาย ไอ้เฮียจ้ามีความสูงแค่178 แต่ความไวของปากเวลาเถียงเร็วมาก พอๆกับกูเลย นั่นดิ กูเห็นมึงก็เป็นแบบนี้ตลอด เวลาพวกกูแดกขนมมึง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ส่วนไอ้เฮียนี่ที่พูดอยู่มันชื่อโนะ เป็นประธานสีโรงเรียนเลยนะเว้ย เห็นกระล่อนกระล่อนกวนตีนแบบนี้เหอะ หน้าตาไม่ต้องห่วง ประธานสีโรงเรียนกูไปประชุมกับโรงเรียนไหน มีหญิงโรงเรียนอื่นมาติดตรึม แต่มันไม่เอาหรอก ของมันต้องใช้ติดเท่านั้นแหละ แบบนั้นแหละ ไอ้เชี่ยโนะมันไม่ได้ปิดบังว่ามันเป็นเกย์ แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยจนน่าเกลียด แล้วพวกมึงจะแดกของกูทำไมล่ะ สัตว์ รู้ว่ากูห่วงอ่ะ ผมตะโกนใส่หน้าไอ้พวกเหี้ยดังๆ พวกมันไม่แม้จะสนใจเลยด้วยซ้ำ เสือกมาตบหัวกูคนละทีอีก ระหว่างไอ้ขนมเหี้ยนี่กับน้องเนมม.3 มึงห่วงใครมากกว่ากันวะ ไอ้เชี่ยที่กำลังลอยหน้าลอยตากวนตีนกู มันชื่อไอ้แชมป์ เดินโรงเรียนรุ่นกูนะมึง เพื่อนกูอีกแล้วแหละ เพื่อนกูหล่อๆทั้งนั้น ไม่ได้ตั้งใจจะคบกัน มารู้ตัวอีกทีแม่งก็สนิทกันมา5 ปีแล้ว ส่วนไอ้เนมที่มันว่า คือกิ๊กเบอร์ล่าสุดของกูเอง ไม่ต้องสงสัยให้มากความ ไอ้เนมเป็นผู้ชาย และกูก็เป็นผู้ชาย เรียกสั้นๆว่ากูเป็นเกย์ เรื่องนี้แม่รู้แล้ว พอแม่กูรู้กูถึงต้องตั้งใจเรียน เพื่อหักล้างให้กับการที่กูมีหลานให้แม่ไม่ได้ สัตว์ คนละเรื่องละ คนก็คนดิ แม่ง เหมารวมนะมึง กูยันโครมไปที่ไอ้แชมป์ แต่มันเสือกรู้ทันหลบตีนกูได้ ไอ้เนมมันน่ารัก ตัวเล็กๆขาวๆ ดังในม.3 เขารู้จักกันทั่วบ้านว่าเป็นกิ๊กกับกูมาจะได้เดือนแล้ว กูไม่ได้เจ้าชู้นะ แต่แค่ไม่รักจริง กูไม่ได้ใช้คำว่าแฟนว่ะ กูไม่ชอบใช้เรื่อยเปื่อย กูเป็นคนชอบคนง่าย แล้วก็เบื่อง่ายด้วย เอาเว้ย มึงนี่พานิชิป เด็กน้อยเอ้ย ไอ้เฮียจ๋ามันเดินมาดีดหน้าผากกูแรงๆ แล้วเดินไปออดอ้อนแม่กูในครัว นั่นแม่กูนะมึง แม่กูก็เหลือเกิน ตามใจไอ้เฮียนี่อย่างกับอะไรดี ไอ้สัตว์ กูเจ็บนะเว้ยไอ้เฮีย กูตะโกนด่ามันตามหลังไป ไอ้โลลี่ พูดจาชักเอาใหญ่แล้วนะ นี่ขนาดแม่อยู่ด้วยนะเนี่ย แม่กูเดินออกมาด่าเลยทีนี้ แม่กูไม่ชอบให้กูพูดหยาบเท่าไหร่ ยิ่งกับเพื่อนยิ่งแล้วใหญ่ พวกกูเวลาอยู่กับแม่พูดกันอย่างเพราะ แม่อะ กูพูดได้แค่นั้นจริงๆ ถ้ามากกว่านั้นคาดว่ากูคงโดนตะเพิด โดนตะหลิวฟาดหัว แม่ครับ จ้าจะไปตัดผมแม่ว่าจ้าจะหล่อขึ้นไหมอะ เห็นไหม มึงเห็นไหมว่าไอ้เฮียจ้าแม่งแอบได้โล่ ทำหน้าแบ๊ว ตาใสใส่แม่กูอะ แม่กูก็ชอบใจใหญ่เลย แทบจะเอามากอดซะเดี๋ยวนั้น พวกกูมองหน้ากันแล้วทำหน้าเซ็งๆ ฮะ มึงยังจะหวังให้หล่ออีกหรือไง ไม่เป็นผู้หญิงก็บุญเท่าไหร่แล้ว ไอ้โลมพูดแล้วหันไปยักคิ้วกวนตีนให้ไอ้จ๊ะ มันทำหน้าบึ้งทันที ไอ้โรมมันชอบแย่ไอ้เฮียจ๊ะแบบนี้ประจำ เงียบไปเลย ไอ้พี่โลม ไอ้จ๊ะจะหลุดคำหยาบแต่สำนึกได้ว่าแม่นั่งสวยอยู่ข้างๆเลยต้องมีสรรพนามนำหน้าขึ้นมาแทน เราก็นะไปแหย่น้องแต่แม่ว่าก็จริงอย่างที่พี่โรมว่านะลูก หน้าจ๊ะหวานกว่าผู้หญิงอีก แม่กูพูดเสียงเพราะแล้วลูบหัวไอ้จ๊ะอย่างเอ็นดู แม่อะจ๊ะเป็นผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิงซะหน่อยไอ้จ๊ะทำเสียงงอนแล้วกอดอ่อนอ้อน แม่กูเหลือเกินแต่มันก็น่ารักจริงๆอันนี้กูยอมรับ นี่ถ้าไม่ได้มาเป็นเพื่อนสนิทกูคงจีบมันเอาทำเมียแน่นอน แต่พอมารู้นิสัยรู้จักกันจริงๆแล้วแม่ง ดีแล้วแหละที่กูได้เป็นเพื่อนสนิทมึงแทนแฟนเพราะไม่งั้น กูคงได้กระทืบมึงวันละหลายรอบเพราะความงี่เง่าของมันแน่ จ้าจ้า แม่ก็ไม่ได้ว่าจ้าเป็นเด็กผู้หญิงซะหน่อยกินนะกิน แม่ทำเหมือนไอ้จ้าเป็นลูกแท้ๆเลยแม่งทำกับข้าวให้เอาอันนู้นอันนี้ให้ขนาดกูเป็นลูกแท้ๆแม่กูยังไม่สนใจขนาดนี้เลย แม่ โลอยากกินปลาทูอ่ะแม่คลุกให้หน่อย กูพูดอย่างเอาแต่ใจแล้วส่งจานข้าวให้แม่กูทันที กูชอบกินน้ำพริกปลาทูมากๆแม่กูทำอร่อยแต่ต้องคลุกด้วยนะยิ่งคลุกยิ่งอร่อยมาก โอ้ยเด็กแถวนี้มันขี้อิจฉาโว้ย ไอ้เชี่ยนุกับไอ้แชมป์เริ่มแซวกูแล้ว พวกมันหัวเราะเยาะกูอย่างบ้าคลั่งไม่เว้นแม้แต่แม่กูอะ นี่กูแสดงออกขนาดนี้เลยเหรอวะ เงียบปากไปเลย แม่เสร็จยังโลหิวแล้วนะ ผมหันไปเร่งแม่ยิกยิก ไม่อยากสนใจไอ้พวกเหี้ยนี่แล้ว แม่จัดการคลุกปลาทูใส่ข้าวให้กูเอาก้างออกให้เรียบร้อยแม่กูน่ารักและใจดีที่สุด ใครมารับมึงกลับบ้านเนี่ย กูหันไปถามไอ้จ๊ะ มันกำลังเล่นกับไอ้เป๊ปซี่ลูกกูเองเป็นแมวพันขนฟูแต่แม่งเลี้ยงยากต้องดูแลเยอะหน่อยอาบน้ำให้บ่อยๆไม่งั้นตัวจะเหม็นกูไม่กอด พี่กลัวดิไอ้จ๊ะตอบแต่มันไม่ได้สนใจกูหรอก แย่ไอ้เป๊ปซี่อยู่ส่วนไอ้นูกับไอ้แชมป์กลับไปก่อนแล้วเห็นพวกมันบอกจะไปซ้อมบาสหน่อยใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ปีนี้จะขึ้นม.5 งั้นกูขึ้นบ้านก่อนนะ กูพูดแล้วหันหลังเดินขึ้นห้องทันที ไม่อยากเจอหน้า พี่ไอ้เฮียจ๊ะ แบบว่าไม่ถูกชะตาสักเท่าไหร่ เจอหน้าแล้วแม่งหงุดหงิดทุกทีไม่ใช่ไรกูรู้สึกเหมือนกูจะแพ้สายตามันตลอด ซึ่งเป็นอะไรที่กูรับไม่ได้มาก ทำไมวะรอส่งกูก่อนดีไม่สงสารกูหรือไง ไอ้เชี่ยจ๊ะวิ่งจันมาดักทางกูขึ้นบ้าน มันรู้ว่ากูไม่ถูกชะตากับพี่ชายมัน แต่แม่งก็ชอบยัดเยียดพี่มันให้กูตลอด ยอมรับว่าพี่ชายไอ้จ๊ะหล่อหล่อมากจนกูสะอึกอะ มีความสูงที่สุดยอดขนาดกูก็ปาไป180แล้วนะ แต่พี่ไอ้จ๊ะสูงกว่าอีกอะ อย่ามามุกดิไอ้สัตว์ มึงเนี่ยนะ แล้วนี่พี่มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย โทรไปตั้งนานแล้วไม่ใช่นึงไง กูหันไปถามเซ็งๆ พอยังไงกูต้องรอส่งไอ้จ้ากลับบ้านอยู่ดี จะหนีไปไหนได้ล่ะ เกาะกูเหมือนตุ๊กแกขนาดนี้อ่ะ กำลังมาแล้ว ใจร่มๆดิวะมึง พี่กูไปตัดผมมา ไอ้จ๊ะบอกแล้วเอาขามาก่ายบนตัวกู มึงเห็นตัวกูเป็นโซฟาหรือไง เสียงรถดังขึ้น พี่กูมาแล้วพี่กูมาแล้ว ไอ้จ๊ะรีบลงแล้ววิ่งไปหาพี่มันที่รถทันที ไอ้นี่เหมือนเด็ก อยู่บ้านก็เป็นน้องคนเล็ก มาอยู่ในกลุ่ม พวกกูก็เหมือนจะตามใจมันไปซะทุกอย่างด้วย ไอ้พี่จ๊ะคนนี้นี่แหละที่กูไม่ชอบหน้า มันมีชื่อว่าจิมมี่ เรียกสั้นๆว่าจิม มันเป็นคนกลางในครอบครัวสามพี่น้องของไอ้จ๊ะ ไอ้จ๊ะมีพี่ชายคนโตอีกคนชื่อจุ๊บ งั้นกูเข้าบ้านแล้วนะ เจอกัน กูบอกลาแล้วหันหลังเดินเข้าบ้าน แต่ไอ้จ๊ะมาดึงแขนกูไว้ก่อน กูหันมองหน้ามันงงๆ อย่าพึ่ง กูเข้าไปเอาโทรศัพท์ มึงรอกูก่อนนะ แล้วไอ้จ๊ะก็วิ่งเข้าบ้าน ปล่อยกูไว้กับพี่มึงอีกแล้ว รู้ว่าเป็นแผนก็ตอนเสียรู้มันทุกครั้ง ไงเรา ปิดเทอมน่ารักขึ้นนะ พี่ไอ้จ๋าเดินเข้ามาทักกู กูถอยหลังหนีทันที ไอ้เชียนี่เจ้าชู้บรรลัย ใครๆก็รู้ดี มือไวไหลลื่นยิ่งกว่าปลาไหลอีก ใครที่เป็นแฟนคงเหนื่อยน่าดู แต่ดูเหมือนพวกผู้หญิงในโรงเรียนกูแม่งจะชอบ ก็กูหน้าตาดี เรื่องปกติไหมล่ะ กูตอบแล้วชะเง้อมองหาไอ้จาในบ้าน ไปเอาโทรศัพท์ที่ไหนวะ ทำไมนานขนาดนี้เนี่ย นั่นดิ พี่ไม่น่าพูดเลย โรงเรียนจะเปิดแล้ว ไปตัดผมด้วยนะ ไอเชียมีพูด แล้วเอื้อมมือมาลูบหัวกูอย่างถือวิสาสะ เด็กในโรงเรียนเรียกมันว่าจิม แต่กูไม่ชอบ กูจะเรียกมันว่ามี่คนเดียว กูรีบสะบัดหัวหนีด้วยความโมโหทันที ไม่ชอบให้คนมาเล่นหัวสักเท่าไหร่ สัตว์ลามปามนะมึง เรื่องของกู กูพูดแค่นั้นแล้วก็เดินเข้าบ้านทันที ส่วนทางกับอีจาที่กำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูง เกือบชนกันล้มแต่หลบทัน ไม่รู้ไปหนีอะไรมา เปิดเทอม เฮ้ย ไอ้โล ทางนี้ทางนี้ กูได้ยินเสียงไอ้หนุเรียกมาแต่ไกล วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรก สบายกูสักทีได้มาโรงเรียนไม่ต้องอยู่บ้าน กูเดินมาหาไอ้หนูที่โต๊ะประจำที่พวกกูชอบนั่ง แต่วันนี้มีคนมาเพิ่ม แต่ไม่ใช่ใครที่ไหนกิ๊กกูเองแหละ ไอ้เนม เมื่อคืนกูเพิ่งทะเลาะกันมาเอง หึงหวงไร้สาระ ไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย จะมาหึงหวงให้ปวดตับกันเพื่อ พี่โหล เนมขอโทษนะที่เมื่อคืนงี่เง่าอ่ะ เนมไม่ได้ตั้งใจ อย่าโกรธเนมเลยนะ ไอเนมมันลุกขึ้นมาแล้วรีบพูดขอโทษกูทันที พูดจบมันก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ออกมา คนน่ารักยิ่งทำแบบนี้ก็ยิ่งน่ารักยิ่งน่าดูน่าสงสารขึ้นมาทันที จริงๆกูไม่ได้ใส่ใจมากเท่าไหร่นักหรอกแต่กูเซ็งไม่ชอบให้ใครมาเซ้าซี้ให้มากความแค่นั้นแหละ แฟนหรอก็ไม่ใช่ ไม่โกรธก็ได้ แต่เนมห้ามเป็นแบบเมื่อคืนอีกนะครับไม่งั้นพี่ไม่คุยกับเนมแล้ว กูพูดแล้วออกแรงดึงเนมให้นั่งใกล้ๆตัว มันหอมมีกลิ่นแป้งแคร์ติดตัวอยู่ตลอดกูเลยขโมยหอมแก้มไปฟอดใหญ่ทีนึงไอเนมหน้าแดงแปรดเลย ส่วนเพื่อนๆกูมันชินแล้วเพราะเห็นบ่อย แม้มึงไม่เกรงใจกูเลยนะ อย่าให้เมียกูมาโรงเรียนก่อนนะ ไอ้หนูพูดแบบหมั่นไส้แล้วหันไปตั้งหน้าตั้งตาดูเด็กใหม่ๆของโรงเรียน เมื่อกี้เข้าโรงเรียนมาก็ไม่ได้สนใจมากอยู่แล้วเดินตรงดิ่งมาที่โต๊ะเลย เชี่ยโลมึงโทรตามไอ้จ๋าดิ ป่านนี้ทำไมมันยังไม่มาอีกวะ โรงเรียนจะเข้าแล้วนะมึง ไอ้แชมป์หันมาใช้กูให้โทรหาไอ้จ๊ะ แต่พูดถึงวันนี้ก็แปลกจริงๆนั่นแหละ เพราะอย่างไอ้จ๊ะไม่น่าจะมาสายขนาดนี้ แล้วยิ่งเป็นวันเปิดเทอมวันแรกแบบนี้อีก มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว ไอ้จ๋าวิ่งแจ้นมาหาพวกกูที่โต๊ะแล้วมาหยุดหอบลิ้นห้อยกูเลยต้องโดนไปลูบหลังให้มัน หายใจเข้าลึกๆไป4 คูณ 100มาจากไหนเนี่ย ไอ้แชมป์ถามแล้วยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ไอ้จ๊ะ กูโคตรไม่ชอบให้เหงื่อออกตอนเช้าเลยแม่ง ไม่ได้จากที่ไหนทั้งนั้นแหละกูตื่นสายแล้วต้องวิ่งแบบนี้ แม่งไอ้มี่ก็ด่ากูแต่เช้าอีก ไอ้จ้าบ่นทำหน้าเซ็งเมื่อพูดถึงพี่ชายมัน ก็เมื่อคืนกูกับมันเล่นเกมส่งท้ายกันจนถึงตี 3เมื่อเช้าก็เลยเกือบโดนแม่ฟาดเพราะตื่นสายเหมือนกัน ไอ้จ้าเป็นอีกคน ที่เรียกพี่มันว่ามี่ สมน้ำหน้ามึงเล่นกันดีนัก ไปเข้าแถวเหอะ ไอ้แชมป์ออกปากชวนแล้วลากไอ้จ้าเดินทันทีส่วนกูต้องไปส่งไอ้เนมที่แถวก่อน ให้เพื่อนมันดูหน้าเล่นๆเดี๋ยวตอนเที่ยงเจอกันที่โต๊ะนะกูพูดแล้วชิงหอมแก้มมาเร็วๆอีกครั้งเพื่อนๆมันนี่มองกันตาเป็นมันเลยอยากให้หอมบ้างอะดิ พี่โรนิสัยว่ะคนอยู่ตั้งเยอะหอมมาได้ไอ้เนมมันพูดเขินๆหน้าแดงตัวแดงไปหมดแล้ว อายอะไรครับเขาดูกันทั้งนั้นแหละพี่ไปแล้วนะ กูขยี้หัวมันอย่างหมั่นเคี้ยว แล้วเดินมาเข้าแถวแต่ระหว่างทางเดินไปเข้าแถวของม.5 ก็ต้องผ่านไอ้พวกม.6 ทั้งหลาย กูไม่ได้อะไรมากอยู่แล้วเพราะรู้จักสนิทกันพอสมควร จะมีบ้างก็แค่บางส่วนที่กูไม่ชอบขี้หน้า ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมพี่อีจาอยู่ด้วย กูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้กูโกรธจริงๆจังๆสักทีก็แค่แกล้งหยอกๆให้กูอารมณ์เสียเล่น เคยเป็นปะไม่ชอบขี้หน้านะเว้ยแต่อยากเห็นหน้าทุกวันน่ะ อ้าว ไอเชียโลมาจากไหนอะมึง เสียงไอพี่ฟินมันเป็นพี่เทกูเองชอบเรียกกันแบบนี้แหละมันบอกครบรสดีมีทั้งน้องแล้วก็เฮีย มาจากส่งเด็กวะพี่ เท่านั้นแหละ เสียงโฮดังมาเลย ไอพี่ฝิ่นเดินมาตบหัวกูด้วยความรักใคร่ ไอสัตว์ มึงนี่นะ เด็กมึงน้องเนมอะนะ มันถามแล้วมองไปยังทางที่เนมยืนอยู่ มันหันมามองหน้ากูยิ้มๆแบบมีเลสไน มันรู้ว่ากูกับเนมไม่ใช่แฟนกัน เป็นแค่กิ๊กเฉยๆ ถูกต้องนะครับ มึงปล่อยกูได้ยังเนี่ย ไอพี่ฝิ่นกูจะไปเข้าแถวมั่ง กูก็แทกไหล่มันแบบให้ปล่อยกูได้แล้ว เพราะอาจารย์แม่งเริ่มเดินตรวจแถวละ กูก็ไม่อยากโดนตั้งแต่วันแรกไหมล่ะ เออ นับวันมึงนี่ยิ่งกวนตีน ไปเลยไป ไอพี่ฝิ่นออกแรงผลักกูที่แรงควาย กูผู้ซึ่งกำลังมองเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยไม่ทันทรงตัว โอ๊ย พี่ฝิ่นเวนกูเจ็บนะเว้ย ก็ล้มไปชนกับของแข็งทันที เป็นเหมือนกระถางต้นไม้แต่ทำมาจากปูน แม่งก็เลยเจ็บสัตว์ แต่ยังมีคนดี ที่เห็นใจมาช่วยจับกูลุกขึ้น ส่วนไอ้พวกต้นเหตุก็เสือกเยือนหัวเราะ เป็นไรเนี่ย จับกบตั้งแต่วันแรกหรือไง เสียงนี้คุ้นๆ เหมือนจะเคยได้ยิน กูเลยหันหน้าไปมองหน่อย ถ้ากูจะสะบัดแขนออกตอนนี้ เขาจะหาว่ากูเป็นนางเอกหรือเปล่า มีกบให้กูจับไหมล่ะสัตว์ กูต่อกลับไปแล้วก็ชากแขนไม่ให้ไอ้นี่มันจับ ไอ้เชียนี่แม่ง เป็นบุคคลอันตรายสำหรับกู ถ้าคนอื่นจับตัวกูกูยังไม่สั่นเท่ามันจับ คนอื่นจ้องหน้ากู กูไม่น่าร้อนเหมือนตอนที่มันจ้อง <laughs> ปากดีเหลือเกินนะ ดูดิเนี่ยกางเกงเปื้อนหมดละ ไอ้มี่มันล้อเลียนกู แล้วก้มลงไปปัดเศษฝุ่นที่กางเกงให้ เสียงโห่แซวดังมาจากห้องพี่เทคกูทั้งนั้น มันอยู่คนละห้องกับไอ้พี่ฝิ่น แต่รู้จักกันเหมือนจะสนิทกันด้วยมั้ง เอาวะเอาวะ พระเอกปัดฝุ่นให้นางเอกด้วย เสียงของไอ้พี่เอก เพื่อนในห้อง ไอ้ฝิ่นพี่เทคไอ้โนะกวนตีนพอๆกันเลยแม่ง กูหันไปมองตาขวางทันที แต่พวกมันก็ยังไม่หยุดโห่ ส่วนไอ้ตัวที่ปัดกางเกงกูก็ตั้งหน้าตั้งตาปัดอยู่นั่นแหละ พอกูจะขยับหนีก็เสือกบีบขากูให้ยืนนิ่งๆ กูเจ็บปล่อยดิ ด่ามันไปทีนึงแล้วสะบัดขาให้หลุดจากมือมัน มันเงยหน้ามามองหน้าแล้วตบเข้าที่ขากูแรงๆหนึ่งทีก่อนปล่อย เชี่ย กูตะโกนใส่หน้ามัน แล้วก็เดินมาเข้าแถวด้วยอารมณ์โมโห พอเจอหน้าน้องมันเลยพานโมโหใส่แม่งเลย พี่มันอะทำกูตลอดแหละ เชี่ยโล เป็นควยอะไรเนี่ยมาตบหัวกูเพื่อ ไอ้จ้าแหกปากด่าแล้วมองหน้ากูแบบงงๆปนไม่พอใจ เป็นกูก็งงแหละ อยู่ๆมาตบหัวเฉย ก็พี่มึงอะมาตบขากูก่อนนี่ กูเถียงกลับเหมือนกัน นาไอ้จ้าจากบึ้งเมื่อกี้ ตอนนี้เลือเสือกมายิ้มหวานใส่กูแบบชอบใจซะด้วย <laughs> แล้วมึงไปทำอีท่าไหนวะ ไอ้มี่ถึงมาตบขามึงได้อะ ไอ้จ้าถาม แล้วกอดคอโยกไปมา พวกอาจารย์กำลังยืนพูดอยู่หน้าเสาธง ไม่มีใครสนใจหรอก ยิ่งเป็นม.ปลายยิ่งแล้วใหญ่ ไอ้เฮียพี่ฝิ่นนั่นแหละเสือกผลักกู ยิ่งพูดก็ยิ่งแค้น ทั้งต้องอายที่ล้มอีกต่างหาก แล้วไหนจะต้องมาโดนพวกนั้นล้อที่ไอ้มีมาช่วยปัดกางเกงให้ ฮะ กูว่าพี่ฝิ่นแม่งจงใจว่ะ ไอ้แชมป์พูดแทรกขึ้น กูรีบหันไปมองหน้ามันทันที ไอ้จ้าหันไปยิ้มและพยักหน้าให้ไอ้แชมป์ จงใจเคี้ยอะไร มันจงใจให้กูอายคนนะดิ สัตว์ กางเกงกูก็เปื้อนเนี่ย ก้มลงมองดูกางเกงแล้วหมุนให้ไอ้พวกนี้ดู พวกมันส่ายหน้าบอกว่าไม่ได้เปื้อนอะไร ออกหมดแล้ว ไม่มีแล้ว พี่กูมันปัดให้ออกหมดแล้ว ไอ้จ้าพูดขึ้น แต่กูเซ็งไปแล้ว เจอหน้าไอ้มี่ตั้งแต่เช้า วันนี้ทั้งวันจะเป็นอะไรที่กูอารมณ์เสียมาก สัตว์ เงียบปากไปเลยนะมึงอะ กูหันไปด่าไอ้จ้าแล้วทำหน้าเซ็ง อากาศแม่งก็ร้อนไปไหนวะเนี่ย กูเริ่มพานละ นิสัยเสียตลอดละกูอะ นี่ พวกเธอ เมื่อไหร่จะเงียบปากฮะ เสียงป้าเป้าที่ปรึกษาห้องกูเองดังขึ้น เจ๊แกมายืนโชว์หน้าเป็นนางงิ้วอยู่หน้าห้องกูตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีใครสนใจ ก็วันเปิดเทอมวันแรก แม่งก็โม้แหลกลานแหละ โห เจ๊ครับ อย่าเพิ่งโหดดิ วันนี้เป็นวันแรกเองนะ ให้พวกผมคุยกับเพื่อนก่อนดิ เป็นกูเองที่เถียงกลับไป พวกกูรักนะเว้ยเจ๊เนี่ย เจ๊แกใจดีกับพวกกูมาก ถึงจะขี้บ่นปากร้ายไปหน่อย แต่ถ้ามีเรื่องเมื่อไหร่ เจ๊แกเคลียร์ให้อย่างเรียบร้อย เดี๋ยวจะโดนนะไอโร ฉันก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ แต่พวกแกช่วยฟังอะไรสักนิดได้ไหมฮะ เจ๊แกเริ่มอยู่ไม่สุขแล้ว เริ่มหาอุปกรณ์ข้างกายมาไว้เป็นอาวุธทุบตีพวกกู พูดมาเลยครับ พวกผมฟังอยู่ ไอ้แชมป์ตะโกนต่อไป ที่ต้องตะโกนเพราะพวกเฮี้ยนี่เสียงดังจริง พวกผู้หญิงหนักหน่อยมีกรีดด้วย พอเจ๊แกเห็นว่าพวกกูไม่คิดจะหยุดเงียบแล้ว เลยต้องพูดแข่งกับพวกกู จนพวกกูสงสารเลยต้องฟังเงียบๆ เรื่องที่พูดก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องพูดอย่างนี้ทุกปีด้วย มึง วันนี้กูอยากกินเค้กอ่ะ เหมือนฝันปะ ไปกินกัน ไอ้หนูมันเอ่ยแซวพวกกู ตอนนี้พวกกูกำลังนั่งกินข้าวเที่ยงกันอยู่ที่โรงอาหาร เอาดิเอาดิ กูก็อยากกินมาหลายวันละ ตั้งแต่ปิดเทอมก็ไม่ได้มากินเลย ไอ้จ่าพูด ร้านเค้กที่พวกกูพูดถึงเป็นร้านประจำของพวกกูเองแหละ ไปกินกันเกือบทุกเย็น บางวันก็ไปนั่งอ่านหนังสือด้านบนบ้าง ร้านมันตกแต่งสวย เด็กโรงเรียนนี้รู้จักแทบทุกคน ไปไหมครับ เย็นนี้เนมไปกินเค้กกับพี่ก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ไปส่งกลับบ้านกัน กูหันมาพูดกับกิ๊ก ไอ้เนมก็พยักหน้าตามที่พูดตลอดแหละ แต่ห้ามเกินทุ่มนึงนะ เนมขี้เกียจฟังพ่อบ่นน่ะ ไอ้เนมบอก พ่อมันดุอันนี้ก็รู้อยู่ แค่เวลาคุยโทรศัพท์กับมันดึกๆ ยังได้ยินเสียงพ่อมันเรียกให้ไปเข้านอนเลย อย่างว่าแหละ ลูกชายเขาออกจะน่ารักขนาดนี้ แต่กูกลับไม่รู้สึกรักมันสักที แค่ชอบที่มันน่ารักแค่นั้น ได้ครับ งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งที่ห้องนะ